สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนค่ะเมื่อนี้ก็ กลับมาอยู่กับแม่ปอนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเอา
สวัสดีค่ะ
เอาแม่ช่องนี้ว่ามันปิดไปแล้วแม่
ลุงเกียง
ไม่ปี
ลบคลิปไปเลยอยู่บ่
โอ้ย
ลุงเกียงสวัสดีค่ะ
เน่ใครคะแม่หนูไม่รู้จักเลย
เหรอ
วันนี้ก็ เดินทางมาหอดงานแล้วพี่น้องหลังจากที่เมื่อคืนนะคะเข้ามาเลยแต่ว่าฝนมันตกแสดงบ่ได้ครับพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เลยได้กลับมาแสดงหมองเก่ากำลังดูเหตุการณ์อยู่ว่า มันคือครึมมืดคือครึมแต่ว่าก็บ่ค่อยมีลมปานใด
บอบอเดินได้อยี่ดอก
แม่เห็นบอกคุณแม่บอกว่าเล่นได้แล้วนะคะ
แต่ว่าระบบ
เพราะว่า
ก็เลยกลับมา แสดงที่นี่ที่เดิม
เติมหมู่บ้านเนี่ยมันมาแบบงงอีดีเด
เนาะเมื่อวานมาแบบ
แดดเปรี้ยงป้าง
ลมแรงมากเมื่อวานใช่
ล่มมาลือเท่าๆมาแบบบึ้มเป็นตะยานด้วยแบบนั้นเด้อ
ก็เลยได้กลับมานะคะ
เอ้ยวันภาพนี้ยิ้มคักอยู่
ปกติปกติวันนี้เราจะไปดงหลวงมุกดาหาร แต่ว่าดงหลวงมุกดาหารเราเลื่อนเป็นพรุ่งนี้นะคะ ใครที่จะไป นะคะ วันนี้ก็คุณแม่ก็ดูแบบออร่าสดชื่น เพราะว่าได้ไปเติมพลังกับนาริตะมาแล้วนิดนึง
ไม่ได้แต่งหน้านะนี่รอให้แม่ปอแต่งหน้าให้เลย
เออ
ไม่ตาขมานำอยู่เด้อแล้วนี่
โอ้โอ้นาริตะนาริตะยังไม่มัดผมเลยลูก เดี๋ยวแม่มารัดผมให้
อ๋อ
อ๋อน้องนุชซี่ก็มา
เนี่ยนายตาอีกผู้หนึ่ง
นะจ๊ะ
มื่อนี้พนักงานเซ็ตผมแบบดีเด้อมื่อนี้
ผู้ใดน่ะ
ผมสวย
มาถ่ายในแล้วเปิดช่องไหม
ปอยหวานด้วย ใช
ช่องหยังอี่ก
ช่องเก้าสิบปิดไปแล้วอันนี้ช่องไม่
ช่องหยัง
หาว่า
ช่องเก้าเขาลองคลิปดึกเสือเขาปิดแล้ว
แสงช่องอันนี้หยังอันช่างแสงหน้ายูทูบบ่
เออเขาปิดแล้ว เออช่างแต่งหน้ายังไงน่ะ
มันบอ บอแมนสองนุชซี่เด้อเขาจะถือปิดกัน
เพราะข่อยมีแจ็คซองกับปิดเบิ้ลแล้วเขาข่อยนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรา
รถพาแม่ไปของน้ำเนี่ย
เอาแม่ยุ้ยก็มา อุ้ยแม่ยุ้ยก็สวยแท้
ตัวแหละสวัสดี
ใครที่อยากมาสมัครงานกับแม่ยุ้ยนะคะ ทักเพจแม่ยุ้ยได้เลยนะคะ
เอาคนที่ผมเยอะๆนะคะ
เอาคนที่ผมเยอะๆแล้วก็ไม่เป็นรอยเหมือนแม่ยุ้ยนะคะเพื่อนบอก
อ๋อมึงเก่ง
อะไรเหรอไส้ลอยเนี่ย
นะคะ คนนางสิอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้างานกันเลยค่ะพี่น้อง
ป้าหมึก เออนี่สิจะคว้าง
เราก็จะมาเตรียมที่นี่นะคะ พนักงานแม่ปอนะคะ
พนักงานค่ะ
พนักงานแม่ปอนะคะ จะแบบเตรียมเตรียมเตรียมเครื่องแต่งหน้าเตรียมชุดให้แม่ปอนะคะ นี่กระเป๋าแต่งหน้าลาก เราขึ้นรถเลยพี่เอ เพราะวันนี้เราจะ อ่า
กับเขาวไทยเฮาอยู่ทางฝุ่นแล้วจ้าน่ะ
ไทยไหนแม่ต้อย
ไทยไทยเฮา
ไทยเฮานี่ไทยไหนสนะ
อันนี้ไทย
อุ้ยพระเอก
ไทยคอนอยกับนี่
อาจารย์บิวนะคะ
ก็ไทยโอ้ยอิ่มเลยล่ะแม่ กินอีกดอกเก้าขึ้นไปเงี้ยบักหลายเนาะ
นี่ค่ะพี่น้อง นะคะกำลังเตรียมเครื่องแต่งหน้านะคะ
แม่
ทุกวันนี้พี่เอนะคะ จะเป็นคนเตรียมให้แม่ปอนะคะ แม่ปออยากทำเองแต่พี่เอไม่ให้ทำ
ใช้หลานแม่น เอาเสียมาเอาเงิน
อุ้ย
สวัสดีครับคุณลุงเว้ย
อุ้ย
ปะปาตัวเอาไปดัดผมมาบ่
เอาปะปะ
บ่ได้ดัดได้
โอ้ย
คือว่าปรึกษาไม่คิง
โอ้ยแม่ขี้ตกปรึกษาฉัน
เอาไปอย่างก็เลยโอ้ยอย่ามาซูมหน้ายิ่งสีเหลืองอยู่อะ
อ่ะคือเขียวดีเถอะ วันนี้เป็นยังไงบ้างจะได้แสดงไหมนี่
ได้แน่นอน
เฮาสิเล่นตะเวนมื้อนี้เฮาสิเล่นตะเวน
แจ้งแล้วก็คือรวดขึ้นนี่
ฟ้าวแต่งเลยอันนี้แต่งแล้วแม่นบ่
ยังซานี่นาสด
เอาแต่งหน้าตลกบ่แม่นบอกก็ตลกแล้วเด้
เอาอันนี้นาสดได้บ่ได้ลกได้นี่สดอยู่ได้นี่
ตลกแล้วเด้นี่
สดอยู่
เบิ่งก็ตลกแล้ว
มองยังไงให้ดูตลก
มันก็ตลกใครมองไม่ขำบ้างเออนั่น
ถาม ไผ่แตงอันนี้หน้าสดนะเนี่ย
อ๋อผลแม่หยุดไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
นุ้ย สิแต่งข้างบนหรือว่าจะแต่งข้างล่างกับเด็ก
วันนี้ย้ายมาแต่งในอาคารนะคะนี่น้องเกดนะคะ และน้องเอิญ สาวพิตตี้ น้องเอิญออร่าสวยมาก ผิวพรรณเปล่งปลั่งมากช่วงนี้ สวยมากเลย นี่นะคะบรรยากาศ คือมือนี่ก็คือแบบว่าเผื่อมันฝนตกจะได้ไม่ย้ายของนะคะก็เลยได้มาแต่งอยู่นี่เพราะว่าอันนี้อาคารเรียนเนาะห้องแสดงในโรงเรียนนะพี่น้องเนาะนี่เวทีก็อยู่แค่ตรงนี้เองนะครับพี่น้อง นี่ ป้าดมาอะไรเงี้ยอุ้ยช่างแต่งหน้าขี้เมา วันนี้แต่งในอาคารเนาะกลัวฝนตก
เอาคือเปลี่ยนวิกใหม่บอกคือเป็นง่องๆมือนี้
ไม่ได้เปลี่ยน ใช่
คือเป็นเกาหลีเกาหยังแท้แม่
เป็นเกาหลีนะวันนี้น่ะนี่เห็นไหมคะ ทำแน็กทำได้นะเวลาเต้นผมมันถูกเหงื่อจะได้ไม่แตก
โอ้แม่ซื้อมาจากไหนฝากซื้อหน่อยสิวิกอันเนี้ย
ไม่ได้ซื้อเขาดัดผมอืม
ผมบอก
ผมจริงจ้ะ
หนูดูไม่ออกจริงนะ
ไหนโกกิบอกว่าจะไม่ล้างหน้าไง
สวัสดีค่ะ
ถ้าโก
ฝรั่งเนเม
ถ้าโกกิแต่งอีกก็ต้องเสียตังค์อีกนะนี่
ใช่น้องหนานจะขึ้นไง
โอ้
น้องหนานจะขึ้น
น้องน้ำตาลก็นั่งอยู่ตรงนั้น อืม
พอดีว่าไปยืดวอลลุ่มมาน่ะแม่ผมยาวผมเยอะมากเลยไปยืดวอลลุ่มมาเมื่อคืน
ได้ยินว่า ได้ยินว่าแฮหลุดเหรอ
เอาก็จะดิ้นค่ะแท้
แฮหลุดเหรอ
พยาบาลที่แรกอะเอาตุ๊กแกปลอมมาหล่อหนูหลุดโดดบันนี้แห่หลุด
อ๋อหนูกลัวตุ๊กแกด้วยเหรอลูก
กลัวสิแม่มันน่ากลัว
โอ้หนูหนูไม่กลัวงูเนาะเพราะว่าหนูกินงูอยู่แล้ว
กินงูแต่ว่าหนูไม่กินตุ๊กแก
เออ ใช่ไหมอืม
อันนี้ดึงศาสตร์แม่ขิ้งงับมาหาอีกแน่จักหน่อยน่ะ
แต่ว่าน้ำตาลกินงูนะ
เหรอ
น้ำตาลกินงูบ้านน้ำตาลเขากินงู
แอะจะบอกผมข้อไม่ชอบ
คิวขึ้นเรือหน่อยเถอะสู
นะคะนี่บรรยากาศ
สิบยัง
แม่คิงก็มาแล้วปัดแม่ยกอบตป่ะนี่
จ้า
ทำไมวันนี้แต่งตัวเต็มมากเลยแม่
ไปหาเสียงน้องกามาจ้า
หาเสียงเขาเลือกตั้งแล้วแล้ว
เอาบ่
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่คิงวันนี้เอารถมาใช่ไหมคะ
เอารถมาค่ะ ที่แรกว่าจะไปเอาเอ่อ ขนมจีนแล้วก็น้ำยาแต่ว่าไปไม่ถูกนะคะ
อ๋อ
สรุปพระเจ้าเลยจะเอามาส่งค่ะ
อ๋อโอเค นะคะ อุ๊ย
ก็ไม่หนาแต่เมื่อวานจีแม่
แม่หนาแต่เมื่อวานอยู่บ่จ้า หนาแต่เมื่อวานเป็นบอ
บอแต่งใหม่แต่งใหม่
สมมติแต่งมาอย่างฉันจำได้นี่ไล่ผมนี่
เอ้ย
ไล่ผมฉันจำได้ เรื่องให้ไปตามน่ะเป็นยังไงบ้างแคทนี่
อุ๊ยบอกว่าได้
ปอกอีกแล้ว
เออ
จักหยัง
เขาจะถือเอาเอง
เออ แค่นั้นแหละจบ
เขาอัน ไม่ใช่เขาอันบำรุงแล้วเขาจะเอาลูกสาวเขาถือเขา
เออแล้วแต่
จะเข้าใจว่า
เอ
เคยจะตีกฮีทสุถาผู้เฒ่าถิ่มอยู่กับจูน
อ นี่นะคะนะผมเป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าพี่เอเตรียมของให้เสร็จหรือยัง พี่เอน่ารักมากเลย อืมพี่หมีก็อยู่ตรงนี้ พี่หมีไม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ พี่หมีไม่กลัวใช่ไหมวันนี้ไม่กลัวฝนใช่ไหม
ก็มีบ้างนะคะ
มีบ้าง
พวกแผนกสายไฟเอง
อ๋อกินข้าวนะคะแม่ปอกินแล้วขอบคุณค่ะ
อันนี้ชื่อแม่บดี ชื่อแม่บดี มากินข้าว
อ่าแล้วก็ทีมชุดวันนี้มีเต็นท์นะคะ วันนี้มีเต็นท์แบบกันฝนด้วยนะคะอืม
แม่ปอกินแล้วไหมจำปลาแดกข้าวไม่ใหญ่เลยเนี่ย
หนูกินข้าวแล้วก็ออกมาเลยค่ะ หนูอิ่มแล้วมากเลย ไม่ใช่หรอกกินกินข้าวข้าวเดียวว่าตอนนี้พุงออกเยอะมาก กลัวไม่สวย
กำลังน่ารัก
จ้า น้าพรน่ะน่ารักตลอดเลย อิจฉาพี่หมีจังเลยอ่ะ ได้แฟนน่ารักมาก
วันนี้แม่ปอจะกินอะไรดี
ว้า นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะ แม่รอแล้ว นี่เรียบร้อยมีพัดลมส่วนตัวนะคะนี่ก็กระเป๋าแต่งหน้า ขอบคุณพี่เอนะคะ ที่แบบว่าเตรียมของให้
เสร็จแล้วค่ะ
หมู่บ้าน
รวดเร็วทันใจบับ
หมู่บ้านไปนั่งหาของมาสิเป็นพี่เออ่ะเตรียมเสร็จแล้วค่ะแม่มาสั่น นะคะนี่
เย็นบลม
เย็นแล้วนี่ไงติดแล้ว
ติดครบนะคะระบบไฟ
ติดครบแล้ว เรียบร้อยค่ะพี่เอเรียบร้อยค่ะ
สั่งสายไฟนะคะสิบห้าเมตร
สั่งแล้วเหรอ
ยิงตรงก็ได้เด้สร้างเอสได้ละ
อ๋อ
พี่พ่อนี่นะเรื่องนี้
โอ้เออพี่ฟังทำให้เหรอ โอเค ค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะทำงานนะคะ ก็มาถึงงานแล้วก็มาเตรียมของมาอ่าเตรียมจัดแต่งนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อย เพราะว่าวันนี้จะเล่นตั้งแต่ แบบบอลเลนเดอร์พี่น้องบอลเลนเดอร์ก็จะรีบเล่น เพราะว่ากลัวฝนตกเหมือนกัน ถามว่ากลัวไหมกลัว แต่ว่าก็ดูบรรยากาศแล้วก็น่าจะไม่เท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะไม่ตกหรอกนะคะ ก็จะเล่นตั้งแต่กลางวันเลยโอเคค่ะพี่น้องยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ปอด้วยนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะ เดี๋ยวไลฟ์สดตอนคุณแม่แต่งหน้าให้ดูนะคะ บ๊ายบาย